ไปดูเรื่องราวของเก้าจิรายุกันบ้างคุณผู้ชมคะในเรื่องของงานเนี่ยผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 เก้าจิรายุยังไม่มีนะคะแต่ว่าเรื่องแฟนสาววีวิโอเลตล่าสุดป่วยด้วยเส้นเสียงอักเสบต้องมีการเลื่อนงานออกไปนะคะไปดูรายละเอียดกันค่ะ เก้าจิรายุนะคะบอกว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาตนเองกับวิโอเลตเนี่ยไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ไม่รู้จะว่าจะเรียกว่ามันหวานได้ไหมแต่ก็มีความสุขมากนะคะส่วนของขวัญในวันวาเลนไทน์ก็ไม่ได้ให้อะไรแต่คิดว่าตนเองน่าจะเป็นของขวัญให้กับฝ่ายหญิงนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เจอกันต่างคนต่างทำงานแล้วก็ยอมรับว่าเป็นห่วงฝ่ายหญิงก็คอยบอกให้ฝ่ายหญิงเนี่ย ป้องกันตนเองเพราะว่าในการเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตให้พกหน้ากากอนามัยไปด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะวีเนี่ยป่วยเส้นเสียงอักเสบต้องมีการยกเลิกงานออกไปแต่ก็น่าจะหายเรียบร้อยแล้วนะคะโควิด -19 เนี่ยตนเองยังไม่ได้รับผลกระทบนะเพราะว่าไม่ได้วางแผนไปต่างประเทศส่วนงานในประเทศก็ยังไม่มีการยกเลิกค่ะกับแฟนคลับในช่วงนี้ก็ปกติดีเพราะว่าตนเองก็ป้องกันแต่ยังไม่ถึงขั้นต้องใส่ถุงมือแล้วก็ห้ามจับมือนะคะตอนนี้ใกล้จะเรียนจบปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมแล้วแต่ก็ยังไม่มีกำหนดว่าจะจบเมื่อไหร่เพราะว่าเหลือทำวิทยานิพนธ์วางแผนว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยค่ะ
ก็จริงๆคุยกันทุกวันอยู่แล้วครับใช่
ด้วยความเป็นวาเลนไทน์แรกหลายคนก็อาจจะจับตามองว่ามันจะพิเศษยังไง
ใช่ ผมว่ามันก็ไม่ได้พิสูจน์ผ่านทางแบบโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยครับผมใช้ชีวิตของเรากันปกตินะครับ
แต่เรียกว่าหวานอยู่แล้ว
ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าหวานไหมเหมือนกันครับของขวัญแล้วผมไงฮะ <laughs> ผมเนี่ยแหละ ใช่ใช่ใช่ ป้องกันอยู่นะครับหมายถึงว่าแบบพวกหน้ากากอนามัยอะไรเงี้ย ก็พยายามเตือนกันเขาก็เตือนผมผมก็เตือนเขาดูแลกันแบบ ช่วยๆกันอย่างเงี้ยครับแฟนคลับแล้วครับ เราก็ปกตินะครับเราก็ป้องกันแบบใส่อะไรเงี้ยคือผมก็ไม่แน่ใจว่าแบบถึงขั้นต้องใส่ถุงมือหรือเปล่าแต่ผมก็ยังไม่เคยใส่นะผมก็ไม่แน่ใจอันนี้ผมขออนุญาตยังไม่พูดแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่า มันถูกต้องผิดอะไรขนาดไหนแต่แน่ใจว่าหน้ากากดีๆเนี่ยที่มีคุณภาพเนี่ยควรใส่แน่นอน
เก้าจิรายุยังฝากถึงคนที่ขายหน้ากากอนามัยอย่ากักตุนนะคะให้ประโยชน์แก่ส่วนรวมก็จัดวิธีการจำหน่ายอย่างถูกวิธีส่วนคนที่ขายของปลอมก็อยากจะให้ตระหนักถึงผลกระทบที่มันจะตามมาเรื่องการแพร่ระบาดของโรคต่างๆด้วยค่ะ
กำลังค้นหาแชมป์ที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศ แต่ในช่วงนี้เรามีเงินยูเมพาซินิมาของผู้
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ